นอกจากลูกเต้าแค่นั้น จริง ๆ แล้วบางคนอาจจะมองว่า บางคนเนาะ เขามองว่าทำไม อันนี้นู่นนู่นนี่นั่น ลูกฉันก็ให้ฉันเว้าแน่ ลูกฉันนำเสื้อฉัน บางทีก็ให้ไม่พูดเลยมันก็ไม่ได้ ถูกไหม มันไม่ใช่ลูกคนใดคนหนึ่ง มันเป็นลูกของฉันด้วย อะไรอย่างเงี้ย ต้องเข้าใจ แต่คนที่มันด่ามันไม่ชอบเราอยู่แล้ว ถูกปะล่ะ ไม่จบไม่สิ้น ไม่จบไม่สิ้นหาอะไรล่ะ เออ พวกสูเป็นบ้าติลูกกู สูก็เว้าแน่ สูพี่บ้า <coughs> สูบ่มีสติ ลูกเพิ่นกะดอบ่ให้เพิ่นบอกจังใด คันเพิ่นบ่สนใจนะ สูสนาว บอกไว้ก่อน สูจะมาบอกอันนั้นอันนี้ให้เก่า อันนี้ส่งเสียจ้า ลูกจ้า ลูกฮู้จักพ่อ ลูกฮู้จักพ่ออยู่จ้า พ่อมีชีวิตอยู่จ้า บ่ให้บอกไปเลยก็คือจั่งคนบ่มีความคิด เฮามีความคิดความอ่านอยู่ คนเฮาเป็นคนเกิดมาเว้า บ่ได้เกิดมานิ่งเฉย อะไรพูดได้เราก็พูด สิทธิของเราของลูกเรา ถ้าเรานิ่งเฉยขึ้นมาเราจะบอกไว้เลย ใช่ไหมล่ะ เธอก็จะว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้ บ่เบิ่งบ่แยงลูก อันนี้เนี่ยลูก คำคนน่ะพี่น้อง ข่อยบ่คึง ข่อยบ่เงิดดอก ให้เว้าไปโลด แต่ผู้บอกก็หากินเช้าค่ำอยู่ ก็ยังลำบากอยู่ บ่สามารถว่า คำพูดของคนไม่สามารถมาปรับเปลี่ยนชีวิตข้อยได้ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนชีวิตข้อยได้คือตัวข้อยเอง ย้ำเสมอ เวลาคนมาพูดอะไรข้อยไม่ค่อยซีเรียสหรอก ข้อยก็ฮ้ายไปตลกตลก แต่แล้วข้อยบ่คิดหยังหลาย เพราะว่าคำพูดของคนไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราได้คือตัวเราเองเท่านั้น การกระทำของเราเองเท่านั้น ปากเราเองเท่านั้น เฮ็ดแต่ความดีพี่น้อง แต่นั่นก็ซี้แหงแก่แล้ว อยู่ให้รักจากให้คิดถึง ไม่ใช่อยู่ให้ซังจากให้ป้อยนำก้น ไม่เอานะอย่างนั้น ใช่ปะล่ะ นี่แหละคือชีวิตคน วันนี้ผมดีใจที่เรื่องราวชีวิตของผม สร้างคุณประโยชน์ให้กับคนบนโซเชียลหาเงินหาทอง ทำไมล่ะ ทำไมผมถึงต้องเหยียบทุเรียนล่ะ เพราะว่าการเหยียบทุเรียนของผมมันทำให้ทุกคนได้อยู่ได้กิน เออ เป็นกระแสไวรัล ฟินคลับ ก็ได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้อานิสงส์จากบอสบิ๊ก ลูกค้าก็เยอะ ฟินคลับคนเยอะเพราะอะไร หนึ่งล่ะ คนรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โตเกียวมิวสิกเปรี้ยงป้างเพราะอะไรล่ะ เพราะคนรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็แบ่งใจไปให้ลูกๆในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วย ข่อยถือว่าข่อยได้บุญคัก เพราะว่าข่อยเฮ็ดนำคนคัก บริวารข่อยเยอะ เพราะว่าเสื้อบริวารข่อยหลาย ณ ปีนี้มาอายุ 25 ปี บริวารยิ่งเยอะ เฮาสร้างบารมี เฮาสร้างบริวาร แล้วเฮาไปไสมาไสนี่ เฮาสิมีความสุข บริวารเราดี บารมีเรามี ตรงนี้จะส่งเสริมให้เรามีความสุข แล้วบริวารเราก็ต้องอิ่ม เราก็อิ่ม บริวารอิ่ม บริวารก็สามารถทำงานให้เราได้ดี แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ตื่นขึ้นมา คือแต่นำบริวาร คือแต่นำบริษัทองค์กร คนความอยู่รอดของเด็กน้อยโตเกียว บริษัทฟินคลับ บริษัทโตเกียวมิวสิก บริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ บริษัทฟินแลนด์คาเฟ่นะครับ บริษัทอย่างอีก หลายบริษัท บริวารทั้งหลายเหล่านี้ที่เขาอยู่กับเรา เขากินอิ่มนอนหลับ เรามีความสุข บริษัทขับเคลื่อนไปได้อย่างเต็มอิ่ม บริษัทโตเกียวขับเคลื่อนได้อย่างเต็มอิ่ม เต็มคำ ข้อยก็มีแฮงใจในการเดินไปข้างหน้าเดียว ขายบัตรกลุ่มปิดพี่น้องซื้อบัตรเข้ามา ข้อยก็เอาเงินหมู่นี้ล่ะ ไปบริหารจัดการน้องซีแกมแน่ น้องลีโอแน่ น้องชินจังแน่ เขาก็มีภาระค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ถ้าเรามองปัญหาให้เป็นเหมือนกับขั้นบันได ถ้าเราเดินเสร็จ ปัญหาเหมือนขั้นบันไดนะ สำหรับผม ปัญหามันคือขั้นบันได เพราะอะไร เราเดินขึ้น เราเหยียบปัญหาขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราถึงชั้น เราจะไปชั้น 2 กว่าจะถึงชั้น 2 มีบันไดเนี่ยคือปัญหา มันจะต้องผ่านปัญหาไปก่อน อุปสรรคต่างๆ คนเราไม่มีใครเกิดมาเพียบพร้อมหรอก อยู่สูงแค่ไหนคนก็ยังด่า ยศใหญ่ใฝ่สูง อำนาจสูงแค่ไหนคนก็ยังเกลียด เราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งคนหนึ่ง ทำไมถึงจะไม่มีคนเกลียดคนชัง เพราะฉะนั้นแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติ ชาวบ้านชาวช่อง คนทั่วไป นำบ้านนำหยัง บ่แม่นอินฟลู บ่แม่นดารา บ่แม่นนักร้อง คนก็ยังเว้าพื้นอยู่ ส่วนเฮาสิออกเฟซ ออกไลน์ ออกอิหยังไปทั่วไปทีป เขาก็สิเว้าตั๋วเป็นเรื่องปกติ มันห้ามกันได้อยู่บ่คน ห้ามบ่ได้ดอก